สวัสดีครับผมนายนวัฒน์แป้นแก้ว รหัส 67205122 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำโปรเจกต์ Rollator Walker รถเข็นช่วยเดินกายภาพบำบัดนะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ Front Plane นะ เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะ เราจะตั้งขนาดไว้ที่ 3 นะครับ ตรงนี้ก็ 3 เช่นกัน แล้วก็ตั้งไว้ที่ 40 นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วก็กดที่สเก็ต ตั้งสี่เหลี่ยม แล้วตั้งนี้ไว้ที่ 2.5 เราจะตั้งไว้ที่ 2.0.5.25 นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ โอเคครับ จะได้แท่งประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับงานโปรเจกต์ part ที่ 12 นะครับ ขอบคุณครับ